พาเด็กหน่อยมามาเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลง
ขอไปส่งเท่านี้ไก่คนมีคนเพิ่นซาขอไปส่งเท่านี้ไก่คนมีคนเพิ่นซาวันว่ากันไอไปได้แต่ซองฝากพี่น้องไปซอยน้ำเขาหัวอกเฮานาคงคำคุณฟังเสียงตุ่มเสียงโหเสียงมวนยังทุกวันเป็นเอินขวัญเจ้าส่งมา
เฮียงกันดีแท้ โซเฟียครับ
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเอ้ยฝากน้องดวงใจ อยากไปผูกแขนอวยพรอยากเอามือสองไปลาพรไทยแต่กลัวน้ำตาพามา
มานั่งเนี่ย มานั่งนั่งอ่า
อยู่กันไม่ไหว ทำลายงานบุญ ขอบคุณยังจำจดใจขอบคุณที่ยังจำจดใจมีแค่ใจเธอไก่งานแต่งหัวใจแรงเปิดแห้งแล้วอายไปได้ตั้งแต่สอง
ลูกเฮียนหลังนั่นล่ะ <laughs> อย่าว่าพี่อุ๋งอิ๋ง
ที่ดอนฝากสองใจอายจากหัวใจเราไฟน้ำเจ้าเอิญเพิ่นเบาเบา
ฮะ นั่นไงพี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงอยู่นั่นไง
ทางใจ เออ ว่า มาเด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญ เอ้ย
พี่น้องทางเอ่อ อำเภอหล่องคำครับพี่น้อง
เอาเอิ้นขวัญมาว่า
มาเด้อขวัญเอ้ยอยู่สิเลออยู่น้ำเฮอน้ำหน้าอยู่นี่มาเด้อ
มานะขวัญนะ มานะคำแพง นี่
นี่จบแล้ว
ฝากซองกินดองแฟน
อีกหนึ่งเวอร์ชัน
แมน
นะครับ
ซึ่งมือเพลงเก่าๆมาเล่นไลฟ์จ้ะ
แมนเพลงเก่าๆมันจะเป็นเพลงที่ไพเราะ
ใช่
คงความไพเราะแล้วก็มีความหมาย
อ่ะโซเฟียมาลูกมา
โซเฟียร้องแล้วพี่รู้จักพี่โซเฟีย
ฝรั่งหน่อยคุณ
ฝรั่งน้อย
ปะ
เออนี่ทั้ง
รู้จักพี่โซเฟียไหมเนี่ยฝรั่ง
สาวทั้งรอยเอ็ด
สาวทางร้อยเอ็ดสาวทางอำเภอโพนทอง
อ่า พี่โซเฟียละ
ลูกเครื่องลูกเครื่อง
เลยลองข้ามไปนี่กันแม่นอ่าโพนทอง
บ้านเพิ่นอยู่นี่ดิ
ไงใกล้ๆนี่ละบ่ไกลเลยอยู่ไกลแต่ว่ามาครับคำ
เออ เอา
ปุ่นพี่องค์อิงเอาปุ่นเห็นไป
เนี่ยบ้านนอนบ่ตื่นสิดิ
ปุ่นพี่องค์อิง
เพิ่นสิว่าไปย่ำในไปหอดดอกสิว่าตัว
เออลองเบิ่งเสร็จแหละ
วันนี้มาเพลงอะไรลูก
พบรักบ้านหนองหอยพบรักนางแถวนี้แล้วค่ะ
ว่าแล้วว่าบ้านน้องหอยมันต้องมาว่ะคนมารอยเอ็ดแล้วดิ
ใกล้แล้วติ
เออไก่ พูดพูดแจกติดนะโอ้ยสายเปย์ขนาดว่าอลิสมือนี่ไหม
อลิสแจกเลยวันนี้
เออนี่อลิสแจกเลย
อลิสใหญ่ไปเลย
เอาบ้านน้องหอยจังหวัดไหนมา
อลิสแจก
บู๊ยพี่อังเปามันอยู่พาลูกมาเบิ่งหมอลำ
<laughs>
ขอบคุณคุณแม่นะครับทางด้านหลังนะครับที่เอื้อเฟื้อพื้นที่
แม่นครับ
พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็อย่าลืมเด้อ มวนน้ำกันพี่น้องมวนน้ำกัน
ฝรั่งครับว่าฟังฝรั่งเช็คซาวด์ครับ ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนได้บ่ ฟ้อนได้ฟ้อนได้บ่กันนะแล้วๆฟ้อนสวยๆรำสวยๆ
ไปสนมไทยเขาไกลกันจะหน่อย งานแข่งเรือวันน้องหอย งานแข่งเรือวันน้องหอย นึกที่ได้ว่าคนคอยที่พายอยากอายถือตา แข่งเรือลำปีหมุนลายนักมองฝีพายทุกทุกลำแลนมา เดียวเดียวตะลึงตา เดียวเดียวตะลึงตาแต่สนแต่น้องไม่กล้าเข้าไปทักทายก็คือ เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเยยถ้าแพ้เดิมยังแย่เสียใจ อยากสบตาสักหน่อยขอมองเพลินๆอยากสบตาสักหน่อยขอมองเพลินๆคุยกันเพลินๆรู้นานๆค่อยเว้ากัน เรือแข่งเรือน้องหอจัน น้องหอจันมันเคยตายอยากอายเมื่อไรสื่อความเย้ยฟังความก็โทรคอฝากปีกายเชียร์เจ้าคอก่อนบ้านนุ่มฝีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มฝีพายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเตือนอย่าเตือนจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเตือนอย่าเตือนจะเข้าแข่งขันตัวแพ้
พี่น้องกำลังทยอยมาครับ
ต้องเอาทุกนา
อ่าฝรั่งหน่อยคือร้องเพลงนี้ม่วนแท้
กระใจการฟันกัดแขวกระใจการฟันกัดแขวอย่าการเอาเล่นละพี่บางทีเขาเจอได้อายเขาพายแน่สไตได้ทำไมให้เป็นเรือของพี่พี่ทำดีเป็นเรือคนอื่นหักให้ซ้ำเพลินแผ่นดินกว้างแผ่นดิน กว้างโอ้ยละ
นี่
จบแล้ว
โซเฟียปกติแล้วจะถนัดเพลงสายหวานหวาน
สายหวาน
พี่ไก่เนี่ยโอ้ยกองขึ้นคนกิ้งลุกยากยากเลย
เออพี่ไก่นี่สายหวาน
หวานแต่ปีนี้เป็นสาวแล้ว
เออ ปีนี้เป็นสาวแล้ว
สิบ สิบสามอย่างสิบสี่แล้ว
สิบสามย่างสิบสี่
พี่นางกับสีเขามาเอาเด้
ฮะ
ตอนนี้ปิดเทอมสิขึ้นมสองแล้วบัดนี้
สิขึ้นมสอง
แมนเป็นสาวขึ้นอีกปีหนึ่ง
โอ้ เป็นสาวขึ้นอีกปีหนึ่ง
จ้ะฝรั่งหน่อย
ฝรั่งอายุ
หลังจากปีปีก้อนนี่ปีก้อนนี่ไปพอพี่ยุงยิงให้ตัวน้อยๆอยู่
ครับ
เออมาปีนี้ใจเลยแล้ว
เห็นบ่
ไกลเลยแล้ว
อีก
บ่แม่นหยังเอ้ย
เอ้ยหยุดอยู่มองนี่
บ่แม่นเอ้ยเอ้ยให้โอกาสน้องไปก่อน
นะ เอ้ยน้องไปก่อนครบสูตรเออ
ความสุข
อ่ะขอบคุณลูกสาวนะครับไปพักผ่อนลูกเออเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตานะครับพี่น้อง
ขอบคุณมาก มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางควบคู่มากับ
ปะเฮา ปะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ระวังเด้อลูกเด้อ
ฝาเหลือง
ฝาเหลือง
รสดั้งเดิม
ย้อย
รถดั้งเดิม
สี่สิบปีที่อยู่กับพี่น้องมา
นานแสนนาน
พา
ราคาแค่สิบบาทแต่วันนี้แจกฟรีนะครับพี่น้องเขาที่เขามาหอดมาถึงแวะได้เลยนะครับ
ลูกๆบ้านหลังที่ปอไปนั่งแต่งหน้านั่งพัก
ครับ
แวะที่บูธงานของเราแจกฟรีนะจ๊ะใครที่มาแล้วยังไม่
ลงได้บ่เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง มามาเอาเอาลง
รับเอาวันนี้คอยไม่ได้คอยคิดไปแล้วสองขวด
อุปา
ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ขอเลือ
เวลาลงได้บ่มา
ขอเลืออยู่ขวดหนึ่งคัดเกินสองขวดเอง
ถ้าไม่มีเงินซื้อ
ย่างมานี่
เอาจะสิกติกาคือเขาให้ดื่มวันละสองขวด
เอ๊ะ
จ้ะ
ถ้าเราดื่มเกินสองขวดนะ
มันจะเป็นสามทันที
โอ้
เออแวะเอาไปได้ไปหน่อยเด้อนะครับแวะไปที่บูธงานเขาแจกฟรีนะจ๊ะแจกฟรีใครที่ยังไม่ได้เดินไปเลยนะจ๊ะเดินไปเลย
ไปกลับบ้าน
พอยุครับ
สองพันขวดนะ
เฮาบัดนี้ ใจย้ายเด้
กิจกรรมพิเศษวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง
และ
ไปแล้ว
ที่
ก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์ add ไลน์ไปที่ at เอ่อหนึ่ง
พาเด็กน้อยอยู่เฮียนหลังนี้ไปเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋ง
at หนึ่งห้าศูนย์
แอดหนึ่งห้าศูนย์
หรือเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
นี่พี่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
ใช่
แล้วดูที่รหัสใต้ฝา
รหัสใต้ฝา
ยุนี่เพิ่นส่งขึ้น
อยู่นี่ส่งขึ้น
พวกนี้พวกนี้รหัสอยู่นี่เพราะว่าส่งขึ้นทางบริษัทไอ้พี่น้องจะได้ add ไลน์เลยคือพี่น้องไปซื้อตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปซื้อปุ๊บเปิดฝาออกมาปั๊บมันจะมีรหัสใส่ฝา
มีรหัสอยู่ใต้ฝา
ใช่แล้วท่าน add ไลน์นะครับไปที่
ไปอีกก็ มันสิตกแล้วมันขึ้นบันไดผู้เดียวอ่ะ
หนึ่งห้าศูนย์เรียบร้อยห้าสิบพี่น้องนะครับ
ขึ้นไปอยู่ชั้นทางเทิงพู้นไปนั่งเบิ่งอยู่ข้างข้าง
พี่น้องรอลุ้น ส่งไป
ร้าน
กินไปขวดกับส่งไปรหัสใส่ฝาตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
ราคาพิเศษ